สวัสดีค่ะ นี่ โอ้ย ตายแล้วพริกเอิ้นกระเด็น อันนี้บักพริกแห้งกับบักพริกสดเนาะจ้ะ เอิ้นบ่ใส่กระเทียมเด้อมื้อนี้ เอิ้นสิตำอันนั้นแหม เก็บใส่รถเนาะจ้ะ เอิ้นสิตำสะใบนางแหมจ้ะ นี่จ้ะ บักพริกเอิ้นตำแหลกล่ะ เอิ้นสิปรุงรสได้ปะเนี่ย ใส่ชูรสก่อนของมักเนาะ อันนี้ผงชูรสนะจ้ะ ของมักจ้ะ ของมัก <laughs> เอิ้นในนุกได้เอิ้น น้ำตาลจ้ะ มะนาว ขอโทษเด้อ มือเอิ้นอาจสิบังแน่เนาะจ้ะเนาะ มะนาวเด้อจ้ะ อันนี้มะเขือเทศ อันหอมแดงกับอันผักชีใบเลื่อยเนาะ เอิ้นจะตำสะใบนางใส่ขนมจีนนี่ มื้อนี้เอิ้นบ่ใส่อันนั้นแหมจ้ะ เมื่อกี้ขอโทษเด้อ ไปหยิบขนมจีนเอิ้นลืมจ้ะ ลวกไว้แล้วก็ลืมนะ อันนี้น้ำปลาร้าจ้ะ ใส่สองช้อนรสเอิ้นมักหลาย มักหลายปลาร้านี่แซ่บ เอิ้นอาจสิบังกล้องแหน่เด้อจ้ะ ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆ อันนี้สะใบนางเด้อจ้ะ เอิ้นใส่สะใบนาง อันนี้หน่อไม้ <laughs> ใส่หลายอย่างเลยมาเนี่ย อันนี้ผักบุ้งจ้ะ เอิ้นใส่เข้าไปโลดเนาะจ้ะ มันจั่งแซ่บ เดี๋ยวเอิ้นโคเล่โคเล่กันเด้อจ้ะ กินผู้เดียวเด้อเนี่ย เฮ็ดหลายคักเด้อค่ะ บางคนเพิ่นใส่พริกขั่วเนาะ ตำจั่งซี้นะ แต่ว่าเอิ้นมักพริกสดเนาะจ้ะ ขนมจีนเขาใส่ได้ปะเนี่ย นี่ รวมเข้าไปเลยเอิ้น <laughs> ตำแบบอันเอียงก็ใส่หลายๆอย่างมั่วๆเข้าไปนี่มันแซ่บเนาะจ้ะ สำหรับเอิญดอกเนาะ เดี๋ยวเอิญซิมก่อนเด้อจ้ะ ซิมก่อนซิมก่อน สุดยอด ไปกินกันเลยเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ เอิญพามากินอัน ตำขนมจีนใส่สะใบายนาง ใส่หน่อไม้ และก็อัน ผักบุ้งจ้ะมากินน้ำเอิญเด้อจ้ะ อันนี้ผักซี่ใบเลื่อยผักเนาะมะเขือ สลัด และก็ผักกระถินผักบุ้งลวก <laughs> มากินกับเอิญเด้อจ้ะ หาหมูกินได้เนี่ย กินผู้เดียวมันบ่แซ่บ <laughs> อนุญาตเด้อจ้ะ เนาะ ใส่ทั้งมือทั้งสมเด้อจ้ะ อนุญาตเด้อ มากินกับเอิญเด้อจ้ะหิวหลายอ่ะ แซ่บแซ่บเพิ่นนัวไหมจ้ะ แซ่บหลาย พันก่อนเด้อพันก่อนเด้อ <laughs> พันก่อนพันก่อน โอ้แซ่บหลาย นัวแม่เพิ่นเข้าเครื่องเนาะจ้ะ เอิญซื้อสบายนางมา ผักกระถินไหมจ้ะ ผักกระถิน เอิญใส่หน่อไม้น้ำเด้อจ้ะ หีบน้ำกันเด้อจ้ะ นัวหลายน้ำเพิ่นเนาะแซ่บ เอิญมีหน่อไม้เอิญก็บ่ได้ใส่เทื่อเนาะมาใส่จังซี่แซ่บแซ่บไหมจ้ะ เพิ่นดูดน้ำนัวๆนี่เข้าไปเนาะ เอิญเพิ่งรู้นะเนี่ย รู้จากพ่อแม่พี่น้องอ่ะล่ะคอมเมนต์มาเอิญก็เลย จำไว้แล้วก็เอามาใส่เบิ่งแซ่บแซ่บไหมครั้งแรกนี่นี่ <laughs> แซ่บหลาย กินกับผักกระถินเนาะ สตอก็มีเด้เนี่ย อยู่นี่ แล้วจังมื้อเอิ้นสิพาไปเก็บอยู่ สตอของบ้านอาม่านี่ล่ะ บ้านอาม่านี่มีเบิดล่ะ สตอทุเรียน บ่แม่นของเอิ้นดอกค่ะอาม่า นัวนัวจ้ะ <laughs> หิวเนาะ มาเด้อจ้า กินกับเอิ้นเด้อจ้า ก้มหน้าก้มเอา ก้มตาอัน ซัดรสดำเขาแล้วนะจ้ะ หิวหลายเอิ้นน่ะ ตั้งแต่เช้าแล้วเอิ้นบ่ได้กินหยังเนาะ <laughs> คลิปเอิ้นสิยาวไหมจ้ะ เดี๋ยวเอิ้นสิกินอยู่เด้ แต่ <laughs> จั่งใดคลิปนี้เอิ้นก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ยาวเลยอัปโหลดยาก เอิ้นฝากอันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิ้นนำแหน่เด้อจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะที่เมตตาเอิ้นเนาะจ้า สวัสดีค่ะ